รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่ 1 นายพรชัย นุ่มวงษ์ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองขี้นกยาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 โรงเรียนบ้านหนองขี้นกยาง ตั้งอยู่หมู่ที่ 17 ตำบลแม่นาวาง อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ มีเขตพื้นที่บริการ 2 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านใหม่ร่องไคร้ และบ้านหนองบัวงาม จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีครูและบุคลากรรวมทั้งสิ้น 12 คน มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 247 คน เนื่องจากมีที่ตั้งติดชายแดนเมียนมา ทำให้มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ซึ่งประกอบด้วยกลุ่มชนชาติพันธุ์ ได้แก่ ไทยพื้นเมือง ไทยใหญ่ ลาหู่ และดาราอัง โดยมีนายพรชัย นุ่มวงษ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองขี้นกยาง ขอพระบรมราชานุญาต น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 มาเป็นหลักในการพัฒนาเพื่อสร้างนักเรียนให้มีคุณภาพ เป็นคนดี คนเก่ง อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการพัฒนาสถานศึกษา เพื่อมุ่งสู่สถานศึกษาคุณภาพ ตามแผนเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ 13 และแผนพัฒนาการศึกษาแห่งชาติ รวมถึงได้นำจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 มาเป็นแนวทางในการบริหารจัดการ ซึ่งผู้อำนวยการพรชัย นุ่มวงษ์ มีกลยุทธ์ในการบริหารจัดการรูปแบบ e-GIRS Model โดยใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม ภายใต้กระบวนการ PDCA มุ่งสู่โรงเรียนที่มีคุณภาพ Input ปัจจัยนำเข้า Policy หมายถึง การวิเคราะห์นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 Law หมายถึง การวิเคราะห์ระเบียบกฎหมายเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่การจัดการศึกษาของสถานศึกษา Context หมายถึง การวิเคราะห์สภาพบริบททั่วไปของพื้นที่ชุมชน เช่น สภาพครอบครัวของนักเรียน ความต้องการของชุมชน วิสัยทัศน์ พันธกิจ ยุทธศาสตร์ แผนการดำเนินงานประจำปี และหลักสูตรของสถานศึกษา 4M หมายถึง การวิเคราะห์บุคลากร งบประมาณ วัสดุ และการบริหารจัดการโดยใช้เทคนิค SWOT ในการวิเคราะห์หาจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรค มีกระบวนการบริหารงาน 6 กลยุทธ์ ดังนี้ E คือ Efficient การมุ่งเน้นให้บุคลากรมีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน ตั้งใจปฏิบัติงานอย่างเต็มที่เต็มความสามารถ G คือ Grow Expertise การส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรได้พัฒนาตนเอง ให้เป็นผู้ที่มีความรู้ความชำนาญ ให้เป็นผู้ที่มีทักษะ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 คือ 3R 8C R คือ Responsibility การสร้างความตระหนักให้ผู้เรียน ครู และบุคลากร มีความรับผิดชอบ มีคุณธรรม จริยธรรม โดยการปฏิบัติตนให้เป็นผู้ที่มีคุณธรรมพื้นฐาน 8 ประการ E คือ Encourage Innovation and Creativity การส่งเสริม การสร้าง และพัฒนานวัตกรรมของครูและบุคลากร เพื่อใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน T คือ Teamwork การส่งเสริมการทำงานเป็นทีม มีการวางเป้าหมายเดียวกัน มุ่งมั่น ร่วมแรงร่วมใจบรรลุเป้าหมาย มีระบบการทำงานที่ชัดเจน ครูและบุคลากรทุกคนรู้หน้าที่ของตนเอง มีความสามัคคี ให้ความร่วมมือช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน S คือ Supervision Follow Up ครูและบุคลากรได้รับการนิเทศติดตาม กำกับดูแล การดำเนินงานโครงการและกิจกรรมต่างๆ จากผู้บริหารสถานศึกษา และจากหน่วยงานต้นสังกัด โดยใช้กระบวนการ PDCA เพื่อปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง Output เพื่อพัฒนานักเรียน ครู และผู้บริหารให้เป็นผู้ที่มีทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 มุ่งสู่โรงเรียนคุณภาพตามมาตรฐานสากล โดยปรากฏผลดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนได้ดำเนินการศึกษาสภาพบริบท และวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบาย ทุกระดับครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการความจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง มีกระบวนการที่ถูกต้อง และผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีการดำเนินการตามแผน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาและจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร มีการนำผลการนิเทศติดตาม และการประเมินผลการใช้หลักสูตรมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ครูมีการเตรียมการสอนการจัดการเรียนรู้ที่ตรงตามหลักสูตรที่กำหนด ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนจัดทำคำสั่งมอบหมายงานครูและบุคลากร การดำเนินการตามระเบียบพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารงานพัสดุภาครัฐ 2560 การจัดทำโครงสร้างการบริหารงานบุคคล การบริหารจัดการงานทั่วไป ดำเนินโครงการสุขาปันสุข พัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการ ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ กลยุทธ์ การบริหารสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์การบริหารจัดการศึกษา โรงเรียนจัดทำนวัตกรรมในการบริหารจัดการศึกษารูปแบบ e-Girls Model การพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า มีการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุผลตามเป้าหมาย มีการนำนวัตกรรม เทคโนโลยี มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนสร้างความร่วมมือกับผู้เรียน ครู การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาโดยโรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากชุมชน อาทิ วิทยากรอบรมโครงการครูแด จากสถานีตำรวจภูธรแม่อาย ได้รับเงินสนับสนุนโครงการเตาเผาขยะจากชมรมศิษย์เก่า ได้รับสนับสนุนอาหารน้ำดื่มจากกลุ่มแม่บ้าน ในการจัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติ ได้รับงบประมาณสนับสนุนโครงการส่งเสริมสุขภาพในโรงเรียน จากองค์การบริหารส่วนตำบลแม่นาวาง โรงเรียนให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสา นักเรียน ครู และผู้บริหาร ร่วมกันพัฒนาสถานที่ในชุมชน เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองและวิชาชีพ อบรมทางระบบออนไลน์ การอบรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน โดยการทำข้อตกลงการปฏิบัติงาน วPA การใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ อาทิ เป็นวิทยากรการอบรม การประเมินผลการปฏิบัติงาน โดยการทำข้อตกลงการปฏิบัติงาน วPA เป็นคณะกรรมการการประเมินครูผู้ช่วย จัดทำนวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษา และเผยแพร่ออนไลน์ทาง Facebook โรงเรียน ข่าวประชาสัมพันธ์ผ่านทาง Facebook และ LINE Application ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง พัฒนารูปแบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ด้วยกระบวนการนิเทศภายใน เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาสำหรับโรงเรียนบ้านหนองขี้นกยาง 1. วิธีการดำเนินงานให้บรรลุผล ประกอบด้วย 7 ขั้นตอน ดังนี้ 1. ศึกษาข้อมูลพื้นฐาน ศึกษาเอกสาร งานวิจัยเกี่ยวกับระบบการประกันคุณภาพภายใน และกระบวนการนิเทศภายใน 2. ศึกษาความต้องการจำเป็นเกี่ยวกับระบบการประกันคุณภาพภายใน และกระบวนการนิเทศภายในของสถานศึกษา 3. วิเคราะห์ สังเคราะห์ แนวคิดเกี่ยวกับการพัฒนารูปแบบ แนวคิดเกี่ยวกับระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา และกระบวนการนิเทศภายใน 4. จัดทำเครื่องมือและรูปแบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ด้วยกระบวนการนิเทศภายใน เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ครู และสถานศึกษา โดยผ่านโครงการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน และการนิเทศภายในของโรงเรียนบ้านหนองขี้นกยาง 5. การนำรูปแบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ด้วยกระบวนการนิเทศภายใน ไปใช้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง และปฏิบัติให้เป็นรูปธรรมอย่างต่อเนื่อง 6. นิเทศติดตาม ตรวจสอบและประเมินผลด้วยกระบวนการ PLC และ 7. การปรับปรุงและพัฒนารูปแบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ด้วยกระบวนการนิเทศภายใน ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ผู้เรียนร้อยละ 70 มีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะ เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด ครูและบุคลากรร้อยละ 90 ได้รับการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและเป็นแบบอย่างที่ดี ผู้ปกครองและผู้รับบริการร้อยละ 80 มีความพึงพอใจในการบริหารจัดการสถานศึกษา เชิงคุณภาพ โรงเรียนบ้านหนองขี้นกยาง มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา ตามค่าเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด และมีรูปแบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ด้วยกระบวนการนิเทศภายในที่มีประสิทธิภาพ จากผลการดำเนินงานส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล ดังนี้ รางวัลอันดับที่ 18 ระดับประเทศ การแข่งขันวิ่ง 31 ขาสามัคคี สพฐ ไทยฮอนด้า ปีที่ 18 ประจำปีพุทธศักราช 2565 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ในการเขียนบันทึก Differ Sheet Writer Contest ครั้งที่ 4 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการประกวดโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ภาคเหนือ จังหวัดน่าน รางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันการสร้างการ์ตูนด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ภาคเหนือ จังหวัดน่าน รางวัลสถานศึกษาห้องสมุดดีเด่น เนื่องในวันครูประจำปี 2566 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 รางวัลครูดีเด่นกลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัย เนื่องในวันครู ประจำปี 2566 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 รางวัลครูดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เนื่องในวันครูประจำปี 2566 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 และรางวัลครูดีศรีเชียงใหม่ ประจำปี 2566 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3